สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำวิธีการนำรูปภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่นะคะไปไว้เก็บไว้ใน Google Drive นะคะ ก่อนอื่นให้เราไปที่ แกลเลอรี่หรือรูปภาพของเรานะคะ แล้วเราก็เลือกรูป เราจะเลือกหนึ่งรูปหรือสองรูปก็ได้ ในที่นี้คุณครูขอเลือกรูปปฏิทินสองรูปนะคะ เราเราเลือกเสร็จนะคะ เลือกรูปที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็เลือกลูกลูกศรชี้ขึ้นนะคะ แล้วทีนี้เอาไปไว้ที่ไหน ให้เราเลือก Google Drive นะคะ อะพอเลือก Google Drive แล้วเราก็สังเกตว่า เป็น Gmail ของเราไหมนะคะ เราก็เลือก Drive ของฉันนะคะ ทีนี้เราได้สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า เอ็ม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจนจิลาไว้แล้ว ให้เราเลื่อนหา นี่นะคะ เราสร้างไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะคะ เราเลื่อนหา เลื่อนเสร็จเราก็เลือกคำว่าบันทึกที่นี่นะคะ ไฟล์ก็จะมา พอมาแล้วอย่าลืมนะคะ เราต้องกดอัปโหลดนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการอัปโหลดก็จะมาแล้วนะคะ วิ่งเป็นแถบปุ๊บ เสร็จแล้วค่ะ การที่เราจะเอารูปเราไปไว้ใน Google Drive นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใน Google Drive เราจะมีไฟล์นี้ไหมนะคะ เราปิดนี้ลงนะคะ แล้วเรามาเลือกที่ Google Drive นะคะ รอสักครู่นะคะ พอเลือกเสร็จให้เราหาเลยค่ะว่าโฟลเดอร์เมื่อกี้ชื่อโฟลเดอร์อะไร นะคะ ศูนย์สาม มสาม นะคะ อ่า มาแล้วนะคะ หนึ่งไฟล์